ไปนำมาพึกเมื่อพรีที่แล้ววันที่สีก่กับดาคดาก็ที่รู้สึกที่เป็นนะนะตอนตีห้าตื่นมาตาเขาต้องเปิดร้านแล้วก็มันนั่งคือนั่งอยู่ไอ้โต๊ะเขาเรียกอะไรนะ่แต่ยังขึ้่งนั่งเพิ่นอนตอนนี้มันลุกไม่ขึ้นหัวไม่งงหัวหนักเลยยกหัวไม่ขึ้นเอาไปหาหมอแล้วหมอก,ก็วัดความดันเจาะเลือดก็รู้ว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วคุณหมอก็บอกว่า จะต้องบำบัดนะฉันถามบอกเล้วเมื่อไรจะาเขาบอกโรคเนี้ยไม่มียารักษากล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่แล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้วฉันจะเดินได้ไหมล่ะเขาบอกเดินไม่ได้หรอกต้องบำบัดอาจจะห้าหกปี่ะจะแบบอะไรไมล่ะเขาไม่ได้เดินสมบูรณ์นะเพราะว่านี้ไม่แข็งแรงพอเรากลับมาถึงบ้านก็มันก็งุ่นหงิดไงบอกว่าเออคนที่เขาฆ่าฆ่าตัวตายก็คงได้่างนี้ ไหนไม่ได้จิตใจหันคิดเช่งนั้นเลยนะคือว่าเรายัางไงเดินไม่ได้มันก็มันก็คนตายเนี่ยมาที่แฮปปี้มาถ่าโทรมาหาคุณรัตนะให้คุณวรสิทธิ์เนี่ยให้ตรงอาหารเสริมมาให้กินมากินอาหารเสริมจะริตินม,มาได้ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบสามพอขึ้นโรงพยาบาลเธอก็ไม่ต้องเข้ารถมาใส่ถึงก็ไม่ต้องขึ้นรถใส่เดินไปหาหมอตรวจได้เลยก็รู้สึกดีใจมากว่าเราเหมือนคนตายแล้วคน